ก่อนนี้ไม่ได้ใช้โฟร์ทรีข้าวสิบไร่ก็ได้สามสี่เกวียน มันก็ไม่ได้ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่ลูกเขาได้ไปเป็นตัวแทนของโฟร์ทรีพ่อก็เลยเอามาใช้ดูตกใจเลยครับสิบไร่ได้ถึงสิบเอ็ดเกวียน ผมก็รู้สึก ปลาบปลื้มก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาถึงจังหวัดนครนายกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ทำการเกษตรหลากหลายชนิดนะครับ ช่วงนี้เรามาอยู่ในนาข้าวแปลงนี้นะครับ เกษตรกรท่านนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี มานานกว่า ห้า ปีนะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้แล้วประทับใจไม่เปลี่ยนใจไปใช้อย่างอื่นแน่นอน เรามาพบกับเกษตรกรท่านนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวด้วยครับ
ผม ชื่อนายสุรินทร์ดิษฐปัญญา อยู่ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก
คุณพ่ออยู่นครนายกต้องบอกว่าเป็นคนนครนายกมาแต่กำเนิด
เป็นมาแต่กำเนิดครับ
รักษาไม่หายแล้วนะ <laughs> เท่าที่ทราบมาเนี่ยคุณพ่อเนี่ยปลูกพืชหลายอย่างมากเลยมีอะไรบ้างที่คุณพ่อดูแลครับ
ครับ ก็เริ่มต้นจากนาข้าว
นาข้าว
สองก็เป็นไร่มัน
มันไร่มัน
ครับ สามก็มีไผ่หวาน
ไผ่หวานด้วย
ครับผม แต่ไผ่หวานรู้สึกว่าจะหลายปีละ แล้วก็มีต้นกล้วย แล้วก็ฝรั่ง มีของกิน
เยอะแยะเต็มไปหมด
เยอะแยะ บอกไม่ถูกมันหลายอย่าง
เรียกว่าเป็นเกษตรผสมผสานนะครับเท่าที่ผมเดินดูของคุณพ่อนะครับ
ครับ
ก็จะมีนาข้าวมีมันสำปะหลังมีไผ่หวานอ่าแล้วก็มีฝรั่งที่บอกเลยว่าปลอดสารพิษ
ครับ
นะครับคุณพ่อทำนาแปลงนี้นี่เห็นบอกว่าเมื่อก่อนผลผลิตไม่ค่อยดีเลยเหรอครับกี่ไร่นะแปลงนี้
เอ่อ สิบไร่ครับ
สิบไร่ก่อนที่จะรู้จัก โฟร์ทรี นี่ผลผลิตบอกว่ารู้สึกแบบไม่คุ้มค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหม
ครับ สามเปียน สี่เปียน
เดี๋ยวสิบไร่เนี่ยนะ
ครับ
สามเกวียนสี่เกวียนประมาณสามตันถึงสี่ตันนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
กี่รอบก็ได้เท่านั้นน่ะเหรอ
ก็ได้เท่านั้น
แล้วสมัยก่อนใช้ปุ๋ยเยอะไหมพ่อถ้าเป็นผมนะ
ครับ
สิบไร่เนี่ยผมคงต้องใช้ปุ๋ยเยอะเพื่อเพิ่มผลผลิต
ไร่หนึ่งเป็นลูกครับ
สิบไร่ก็ตกสิบลูกนั่นนะ
สิบลูก สองครั้ง
สองครั้งรวมแล้วสิบลูกหรือครั้งละสิบลูก
ครั้งละสิบลูก
ครั้งละสิบลูกนะครับ
เราต้อง
เท่ากับสองครั้งคือยี่สิบนะ
เฉลี่ย ครับผม
โอ้แล้วได้ข้าวมาสี่เกวียนจะคุ้มไหมพ่อ
สมัยนั้นมันก็ปุ๋ยมันก็ราคา หกร้อยเจ็ดร้อย
หกร้อยอ่า
แต่ทีนี้หลังๆจากนั้นมามันลูกละพันเนี่ย
เอาถ้าลูก
ลูกละพันกว่า
ถ้าลูกละหกร้อยนะพ่อ
ผมไปใส่ถึง ปีละสองหมื่นผมก็ขาดทุนแล้วครับ
อ๋อ
ขาดทุนทีนี้ก็จะลดลงมา
พอดี
พอมาเจอโฟร์ทรีเนี่ยลูกสาวก็เป็นตัวแทน หรือยังไงก็เลย
<laughs> ลูกสาวเอาโฟ
มาลองใช้ดู
เอาโฟร์ทรีมาให้ลองใช้ดู
ครับไม่ต้องแบกเลยครับ ใส่กระเป๋าแล้วก็ไปฉีด
ซองเล็กๆแค่นี้
ครับ เอ๊ะมันมัน
ลูกเดี๋ยวก่อนลูกสาวมาสอนวิธีการใช้ตามสูตรเลยไหม
เขาบอกเพื่อใส่ช้อนนิดๆครับ
แล้วฉีดกี่ครั้งอะพ่อ
ครั้งแรกเนี่ยผมฉีดไปตกใจเลยเนี่ยมันเขียวดี
หลังพ่อฉีดแล้วกี่วันมันเขียว
ประมาณสามวัน
เดี๋ยวพ่อสามวันเลยนะมันจะวิเศษเลยขนาด
มันเขียวดีนะ
ก่อนฉีดข้าวเป็นยังไง
ครับ มันก็แลดูไม่ดีนะ ก็ทุกข์ใจว่า
ดูมันไม่ค่อยเขียวไม่ค่อยสดชื่น
จะใช้อะไรตาอะไรแล้วก็ไม่เคยใช้ไม่เคยฉีดก็เลยทดลองดู ลูกเขาก็แนะนำมาให้
หนึ่งช้อน
ทำอย่างโน้นนะพ่อนี่ว่าเออเด็กรุ่นใหม่มันสอนพ่อดีก็เลยลองดู
หนึ่งช้อนน้ำยี่สิบลิตรลองฉีดดู
ครับ เออ เออ
ผลปรากฏว่าหลังจากฉีดสามวันข้าวเขียวขึ้นทันตาเห็น
เออ ครับ
คราวนี้ติดเลย
ติด
ยาวเลยแล้วปุ๋ยยังใช้เท่าเดิมไหมพ่อจากสิบ
ต่อไร่ละลูกเดี๋ยวนี้ผมมาใช้ทีหนึ่งไม่ถึงครึ่งลูกอ่ะ
ไม่ถึงครึ่งลูกเท่ากับลูกหนึ่งเนี่ยหว่านถึงสามไร่ไหมพ่อ
ก็แค่ห้าลูก ประมาณนั้นล่ะ
อ๋อถ้าสิบไร่ก็ตกประมาณ สามสี่ ลูกเอง
ครับ
หว่านสองรอบก็ไม่เกินแปดลูกจากเดิมสองรอบนี่ยี่สิบลูก
ครับแล้ว ครับแล้วก็ควบคู่กับโปรตีให้ทางใบมั่งอะไรมั่งและดูสวยดีอ่ะ
หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยเท่าที่ข้างหลังพ่อเนี่ยอย่างเงี้ยพ่อบอกว่า
ครับ
ถ้าใบมันตั้งอย่างเงี้ยดียังไงพ่อใบมันตั้งแล้วมันดีไง
คือเขาสมบูรณ์เขามีแรงเขามีความต้านทานของเขาถ้าไปตกงอๆอย่างเงี้ยมันคือเหมือนเขาไม่มีแรง
มันก็อ่อนแอ
เหมือนอ่อนแอแมลงมันจะซุกใต้ใบอะไรเงี้ยถ้าใบตั้งแล้วจบเลยครับ
อืม ถ้าใบเขียวใบตั้งนี่เชื้อราแมลงไม่ค่อยมาเลย
ครับ ครับไม่ต้องนอนทุกข์ไม่ต้อง <laughs> ไปมองไม่ต้องปวดหัวรอแต่รวงออกเท่านั้นแหละใช้ได้ครับ
ไม่ต้องปวดหัว <laughs> อย่างนั้นแสดงว่าสมัยก่อนที่คุณพ่อบอกว่าข้าวสิบไร่ได้สามเกวียนเนี่ยข้าวมันจะใบไม่ค่อยสวยใช่ไหม
ไปมันตามเรื่องธรรมชาติ
อืม
โดนแมลงมั่งอะไรมั่งบางทีไปเอาสารเคมีมาใส่มันก็หายไปพักๆเลยเดี๋ยวก็เป็นอีก
อืม
ฉีดเคมีไปอาหารไม่มีทางใบมันก็ไม่มีแรง
แต่หลังจากฉีด โฟร์ทรี มาเนี่ยเห็นบอกว่าสารเคมีต่างๆอ่ะลดลงไปเยอะ
ครับเขียวใบตั้งเลยครับ
ปุ๋ยเคมีก็ลดลงไปเยอะ
ครับปุ๋ยเคมีก็ลดลงด้วยแล้วก็ปลอดสารพิษเราร่างกายก็สบาย
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นไม่อะไร
แล้วต้องบอกว่าไอ้ครั้งแรกที่มาฉีดเนี่ยสมัยก่อนบอกว่าสิบไร่ได้สี่เกวียนหรือสี่ตันเนี่ยพอใช้ โฟร์ทรี ใช้ชุดเนี่ย โฟร์ทรี บูสเตอร์ เต็มสูตรเนี่ยตอนนั้นพ่อบอกว่าได้กี่ตันนะหลังจากใช้ครั้งแรกที่ประทับใจเลยสิบไร่ได้กี่ตันนะ
สิบเอ็ดตันครับ
เดี๋ยว <laughs> จากเดิมมัน
เออ
สามสี่ ตันนะ
ครับมันขึ้นไปได้ยังไงก็ไม่รู้
พอมาใช้ตามที่ลูกสาวสอนแนะนำ
ครับครับ ครับ
ฉีดข้าวเขียวใบตั้งเกี่ยวข้าวได้สิบเอ็ดตัน
ครับ ครับ ครับ
โรคและแมลงไม่เข้า
ไม่เข้า
อันนี้คือครั้งแรกเมื่อหกปีที่แล้วใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้เปลี่ยนใจไปใช้ยี่ห้ออื่นไหม
ไม่เคยใช้เลยครับ
ไม่เคยเปลี่ยนใจเลย
เคมีก็ไม่แตะต้องเลยครับ
คุณพ่อที่ทำนามาตลอดชีวิตนอกจากทำนาก็จะปลูกมันปลูกไผ่ปลูกฝรั่งปลูกกล้วยอะไรต่างๆจิปาถะรอบบ้านเนี่ยคุณพ่อบอกว่าที่ประทับใจมากที่สุดก็คือสิบไร่แปลงนี้เมื่อก่อนได้แค่สี่ตันใช้ปุ๋ยเยอะแต่พอมารู้จักชุด โฟร์ทรี Booster ฉีดชุดแรกครั้งแรกเลยผลประกอบการก็คือได้ถึงสิบเอ็ดตันหลังจากนั้นมาก็คือใช้ โฟร์ทรี Booster ตลอดโรคและแมลงก็ไม่มี
ครับ ครับ
ภูมิใจมากไหมครับ
ก็ภูมิใจครับ
ต้นทุนลดเยอะไหมฮะเป็นครึ่งนะเกินครึ่งนะผลผลิตจากสี่ตันนี่เพิ่มมาสิบเอ็ดตันนี่ก็เกิน
ลดเยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหนึ่งเท่าตัวกว่าๆนะครับอันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมอยากให้คุณพ่อฝากอะไรกับชาวนาทั้งในประเทศไทยและเกษตรกรทั่วโลกด้วยครับ
ครับ ขอให้เกษตรกรพ่อแม่พี่น้องที่ทำไร่ทำสวนทำนาข้าวจะเป็นผลไม้ก็ดี ก็ใช้โปรตีเนี่ยแหละครับทดลองใช้ดูผลิตภัณฑ์อันนี้เขาก็ ดีครับปลอดสารพิษปลอดแมลงร่างกายเราก็สมบูรณ์อยู่กินก็สบายทำให้ดีแล้วก็ลดต้นทุนขึ้นมาเยอะมีกำไรได้ผลดีก็กินอยู่สบายครอบครัวก็จะมีกินมีใช้ผมก็ขอฝากดูลองทดลองใช้ดูครับ
ครับผมก็วันนี้ทีมงานต้องขอลาคุณพ่อเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใช้ โฟร์ทรี บูสเตอร์เร็วไข ทุกผลิตภัณฑ์ในประเทศไทย ไม่มี